อัปเดตล่าสุดครับกับมาตรการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างจากทางภาครัฐ ลงทะเบียนได้แล้วครับวันนี้รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันให้ฟังครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าโครงการนี้เป็นอย่างไร อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจ โอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆ จากทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจมาแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆ SME และกลุ่มมนุษย์เงินเดือนนะครับโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ในยุคปัจจุบันรวมถึงโอกาสในการจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆของทางภาครัฐครับวันนี้ครับมีโครงการเกี่ยวกับการ มาตรการในการสนับสนุนให้ SME ครับเข้าถึงระบบการจัดซื้อจัดจ้างของทางภาครัฐนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ทางภาครัฐเนี่ยสนับสนุนผ่านมาทางสสวนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอของทางสสวก่อนนะครับถึงที่มาที่ไปของตัวโครงการแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้กับท่านฟังครับว่าโครงการนี้ท่านจะเข้าร่วมได้ยังไง
คำถามเหล่านี้ล้วนต้องการคำตอบ และในวันนี้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว มีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะ สสว ได้จัดให้มีบริการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐผ่านทางเว็บไซต์ ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม เพื่อให้ SME ได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการสนับสนุนการเข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และเป็นช่องทางที่หน่วยงานภาครัฐใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้างสินค้าหรือบริการจาก SME โดยผู้ประกอบการ SME ที่ต้องการได้รับสิทธิประโยชน์ จะต้องขึ้นทะเบียนรายชื่อ พร้อมรายการสินค้าหรือบริการ ซึ่งการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนี้ ผู้ประกอบการสามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้ สอง วิธีหลักคือ วิธีที่ หนึ่ง ไปที่เว็บไซต์ของสสว ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วคลิกแบนเนอร์ ระบบทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือวิธีที่ สอง ไปที่เว็บไซต์ ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม ทั้งสองวิธีนี้จะนำท่านเข้าสู่ขั้นตอนการขึ้นทะเบียน จากนั้นเลือกประเภทธุรกิจตามรูปแบบกิจการของท่าน เช่น ผู้ประกอบการนิติบุคคล หรือผู้ประกอบการบุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนพาณิชย์ หรือผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน และกรอกรายละเอียดต่างๆตามขั้นตอนที่กำหนด จากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันและตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียน SME ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำการ โดย เอส เอ็ม เอส จะมีความแตกต่างกันแล้วแต่กรณีเช่น กรณีที่ หนึ่ง เมื่อกรอกข้อมูลต่างๆบนเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการลงทะเบียน กรณีที่ สอง หากเอกสารไม่ครบถ้วน จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ให้นำส่งเอกสารเพิ่มเติม กรณีที่ สาม SME ที่ผ่านการพิจารณาตามเกณฑ์ที่สสวกำหนดเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่ระบุ Username และ Password สำหรับเข้าใช้งานในระบบ เพื่อจัดการข้อมูลสินค้าหรือบริการต่อไป นอกจากนี้ ผู้ประกอบการยังสามารถตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ โดยคลิกตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน สำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับ Username และ Password แล้ว สามารถนำเข้าข้อมูลสินค้าหรือบริการที่ต้องการค้าขายกับภาครัฐได้ โดยสินค้าที่ภาครัฐนิยมซื้อในลำดับต้นๆ ได้แก่เครื่องใช้สำนักงาน เครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องดนตรี อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และงานจ้างบริการต่างๆ เช่นบริการทำความสะอาด บริการรักษาความปลอดภัย บริการดูแลต้นไม้และสนามหญ้า เป็นต้น ผู้ที่สนใจจะเข้าสู่ตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ สามารถขึ้นทะเบียนได้ที่ ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เอาละครับท่านก็ได้ดูแล้วนะครับว่าโครงการนี้เป็นมายังไงและจะเริ่มลงทะเบียนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูในเว็บไซต์นะครับของโครงการนี้นะครับแล้วก็สรุปประเด็นต่างๆให้นะครับว่าใครมีสิทธิ์บ้างคุณสมบัติเป็นอะไรยังไงครับตามไปดูด้วยกันครับ สำหรับโครงการที่เป็นมาตรการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงภาครัฐนะครับการขึ้นทะเบียนเพื่อการจัดซื้อจัดสร้างจากทางภาครัฐนะครับจัดโดยทางสสวนะฮะเมื่อกี้เราได้ดูคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะครับความเป็นมาก็พอทราบกันแล้วสิทธิประโยชน์นะครับของ SME ที่จะได้นะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดจ้างโดยที่การคัดเลือกนะครับกำหนดให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะซื้อจากผู้ประกอบการนะครับและสินค้าและบริการ SME ที่ทางสสวได้ขึ้นบัญชีไว้นะเพราะเราเองก็ต้องขึ้นบัญชีกับทางสสวไว้ก่อนนะครับไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะฮะของงบประมาณนั่นหมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราได้ส่วนแบ่งมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคของที่เป็น SME นะครับหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะครับ ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะต้องมาพิจารณาจาก list รายชื่อของผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียนกับทางทางสสวไว้ก่อนนะครับต้องไม่น้อยกว่าสามรายนะครับเอาสามรายเนี้ยมาพิจารณาดูก่อนนะครับในการที่จะให้สิทธิ์ในการที่จัดซื้อต่างๆนะครับกรณีครับที่มีน้อยกว่าสามรายนะครับก็ให้พิจารณาจากรายชื่อสสวขึ้นในบัญชีไว้ทั้งหมดนะครับและหากไม่มีรายชื่อนะกรณีไม่มีรายชื่อทั้งหนึ่งและสองนะครับให้จัดจ้างตามวิธีกำหนดพระราชบัญญัติในเรื่องของการจัดซื้อจัดสร้างและบริหารพัสดุนะครับปีสองห้าหกศูนย์นะรายละเอียดไงก็ไปว่ากันนะครับวันครับมาตราที่หนึ่งเราได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สองครับสิ่งที่เราได้ก็คือเราได้หนักของแต้มต่อนะครับแต้มต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาต่ำสุดนะครับหมายความว่าไงครับกรณีที่มีการจัดซื้อจัดจ้างนะผ่าน e-bidding นะครับให้แต้มต่อด้านราคาแก่ SME ร้อยละสิบนะครับหากเสนอราคานะครับเป็น SME ตาม รายชื่อของสสวนะครับได้ขึ้นบัญชีไว้สามารถเสนอราคาได้สูงกว่าราคาต่ำสุดนะครับของราคาที่เสนอกว่ารายอื่นได้ร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยระบบ อี จี พี นะครับให้คะแนนคำนวณนี้อัตโนมัตินะครับเงื่อนไขนะครับ เป็นผู้ประกอบการ SME ครับที่ขึ้นทะเบียนสินค้าและบริการในนะท่านต้องไปขึ้นลงขึ้นทะเบียนไว้ที่ ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม นะครับตามคลิปเมื่อกี้นะครับที่เขาแนะนำนะครับที่มีคุณสมบัติตามที่ทาง SME เนี่ยได้นิยามไว้กับทางสสวครับโดยพิจารณาจากรายได้เท่านั้นนะครับ คราวนี้ครับในส่วนของกลุ่มของ SME ก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มและสามกลุ่มหลักๆนะก็คือกลุ่มที่เป็นหนักของตัวไมโครนะครับวิสาหกิจขนาดย่อมนะครับรายได้เนี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีนะครับกลุ่มที่เป็น small นะครับวิสาหกิจขนาดย่อมนะครับก็ตั้งแต่ส่วนที่เป็น เป็นภาคการผลิตเนี่ยก็อยู่ที่รายได้ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับแต่ถ้าส่วนเป็นภาคการค้าภาคบริการเนี่ยรายได้ก็ไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะครับแต่ถ้าเป็นหนักของมีเดียมนะธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางนะครับภาคการผลิตเนี่ยรายได้ก็ไม่เกินห้าร้อยล้านบาทนะครับภาคการค้าและภาคบริการเนี่ยอยู่ที่สามร้อยล้านบาทนะครับเอกสารที่ท่านจำเป็นต้องใช้ในการที่จะยื่นลงทะเบียนนะครับแล้วก็ยื่นขอ เข้าโครงการมาตรการในการสนับสนุนนะครับกรณีที่มีการจัดตั้งธุรกิจนะฮะก็ลักษณะของนิติบุคคลนะครับเอกสารทางด้านนิติบุคคลสำเนาจดทะเบียนนิติบุคคลครับบุคคลธรรมดาเนี่ยก็เป็นลักษณะของทะเบียนการค้าต่างๆนะครับงบนะฮะเอกสารทางด้านรายได้นะครับงบการเงินปีล่าสุดนะครับบุคคลธรรมดาก็ในเรื่องของภาษีส่วนบุคคลนะครับเรื่องของใบเสร็จอะไรต่างๆนะครับ นี่คือในเรื่องของเอกสารนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมการประมูลเข้าไป บิดงานจากทางภาครัฐนะครับท่านก็สามารถจะลงทะเบียนได้ที่นะครับ ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับจากทางสสวและก็จากทางภาครัฐนะครับที่ช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ในการที่จะเข้าถึงนะโครงการของทางภาครัฐสิ่งแรกที่ท่านก็ต้องทำก็คือไปขึ้นทะเบียนก่อนนะครับขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยมีงานอะไรเนี่ยเวลาทางภาครัฐเขาจะประมูลเขาก็จะไปดู list จากทางสสวที่เราไปลงทะเบียนไว้นะครับเพียงแค่นี้ครับโอกาสในการที่จะทำธุรกิจโอกาสที่จะขายสินค้าและบริการของเราก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าลองเข้าไปดูครับถ้าติดปัญหาอะไรก็ลองติดต่อไปทางทางสสวนะครับเราจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับอันไหนที่ผมพอช่วยได้ก็จะช่วยตอบให้นะครับอันไหนที่ตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวอาจจะพอ refer ต่างๆให้นะครับสำหรับธุรกิจไหนฮะที่กำลังมองหานะครับทางด้าน partner ที่จะเข้าไปเป็นที่ปรึกษานะครับเข้าไปฝึกอบรมพนักงานให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจในโหมดของดิจิทัลนะครับจะ transform ธุรกิจยกเข้าสู่โลกของดิจิทัลนะครับจะวางแผนยังไงวางกลยุทธ์ยังไงจะใช้เครื่องมือไหนนะครับ Facebook Google เอส อี โอ นะฮะ ไลน์ โอ เอ นะฮะ ไลน์ Ad Platform หรือแม้กระทั่งตัว TikTok นะครับ YouTube ต่างๆนะทางเถ้าแก่ใหม่มีบริการในเรื่องของการฝึกอบรมนะครับและบริการในเรื่องของการที่จะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาในการที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยสามารถทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้อย่าง มืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่ปรากฏตรงนี้ทางเราก็มีทีมที่จะเข้าไปช่วยเหลือบริการนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะครับอย่าลืม Subscribe และก็แชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆครับเราจะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและได้รับความรู้ดีๆในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในการที่จะสร้างรายได้เพิ่มในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ